ค่ะวันนี้เรากลับมาอยู่กับจอยซี่นะคะ แล้วก็ INCARS Channel นะคะ วันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ เราได้มาอยู่กันที่ TPCAP นะคะ หรือ Toyota Parts Center Asia Pacific นะคะ นี่เลยค่ะที่ TPCAP นะคะ ก็คือศูนย์อะไหล่ของ Toyota นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีอะไหล่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ชิ้นนะคะลองว่าที่นี่นี่คือคลังนะคะ เรียกว่าคลังเลยเพราะว่าทุกที่อะค่ะเขาจะมามามาสั่งแล้วก็ที่เนี่ยค่ะ จะจัดออเดอร์แล้วก็สั่งไปเพราะว่าเนื้อที่กว่า แปดหมื่น ตารางเมตร แปด สนามฟุตบอลนะคะ ก็จะทำให้ความมั่นใจของลูกค้าที่ซื้อรถโตโยต้าไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าหลังบริการขายเนี่ยจะมีอะไหล่ไหม ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าอะไหล่ของเขาแล้วก็ทีมทั้งหมด สี่ station นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามจอยซี่ไปนะคะ ไปค่ะ
ห้อง Quality Dojo แปลว่าห้องฝึกอบรมเนาะซึ่ง Quality Dojo เนี้ยเราใช้ฝึกอบรมพนักงานที่จะเข้ามาทำงานกับคลังสินค้าของเรา ทุกขั้นตอนต้องได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่รับอะไหล่คนเก็บอะไหล่คนส่งอะไหล่ ในทุกขั้นตอนนะครับ ต้องมีการ ฝึกฝนเพื่อให้ความแม่นยำในทุกๆขั้นตอน
นี่ก็อยู่ในห้องของ Safety Dojo นะคะ ก็คือจะเป็นห้องอบรมมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน ก็คือเขาก็จะมีความปลอดภัยเนี่ย คือที่เนี่ยเขาจะต้องมีความปลอดภัยเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการออกแบบอบรมด้วยการสาธิต ก็คือเขาจะมีการอบรมแล้วก็สาธิตทุกอย่างด้วย ก็จะมีวิธีการป้องกันอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของหมวกที่เราใช้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด นี่ค่ะ มี สาม อันก็จะมีหมวกผ้า หมวกสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ อันเนี้ยสีหมวกหมวกสีขาวก็สำหรับจะใช้สำหรับพี่ๆคนงานนะคะที่เข้ามาก่อสร้างแล้วก็อันที่สีเหลืองอะค่ะก็จะสำหรับผู้ที่ขับโฟล์คลิฟต์นะคะแล้วเขาก็จะมีการสาธิตว่าใช้ยังไงให้ถูกวิธีนะคะ
ก็หลังจากที่ลูกค้านะครับสั่งอะไหล่เข้ามาที่ทาง TPCAP นะครับ ก็เมื่อเรามีระบบที่เราเช็คแล้วว่าเรามีของที่สต็อกอยู่ใน warehouse ของเรานะครับ ระบบก็จะ gen ออกมาเป็น picking slip แบบนี้นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าเป็นใบจัดเนาะ ก็คือ ในเนี้ยนะครับจะมีบอกว่าเราจะต้องไปจัด part number อะไรบ้าง location ไหนบ้าง แล้วก็จำนวนเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีไดแกรมหลักๆอยู่แล้วว่าแต่ละ dealer เนี่ยเราส่งกี่โมงนะครับแล้วเราจะต้องเริ่มจัดอะไหล่เนี่ยประมาณเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะทำตามเวลาตาม schedule ที่เราตกลงไว้กับทางลูกค้านะครับ พอเราออกมาจัดปุ๊บเนี่ยเราจะ control โดยเอามาเสียบไว้ที่ control board แบบนี้นะครับ ซึ่งตรง control board แบบเนี้ยเราก็จะดูเวลาว่าในแต่ละช่วงเวลาเราทำถึงไหนแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ตอนนี้เราทำถึงประมาณช่วงบ่ายสองแล้วนะครับ ซึ่งณเวลาปัจจุบันตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีแสดงว่าตอนนี้เรายังไม่มี route ไหนที่ delay นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะสอดคล้องกับระบบที่เรามีเหมือนกันที่เป็นหน้าจอตรงนี้นะครับ ว่าเราก็จะ track เลยว่าในแต่ละ route ในแต่ละ dealer แต่ละเจ้าเนี่ยนะครับแผนในการ picking ของเราเนี่ยครับจะเริ่มกี่โมงจบกี่โมงนะครับ ถ้ามันเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับก็คือเรายังอยู่ใน on time อยู่ก็คือยังทันเวลาอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงเราก็จะรู้ว่าโอเคเริ่ม delay แล้วเราก็ต้อง allocate manpower เพิ่ม ซึ่งตรงนี้เราก็จะทำเพื่อทำให้เราสามารถจัดส่งอะไหล่ได้ตรงกับเวลาที่เรา สัญญาไว้กับลูกค้าให้มากที่สุดนะครับ ก็หลังจากที่เรา ทำการ picking ออกมานะครับ เช็คซอสแยก dealer สาขาทุกอย่างแล้ว ก็คือหนึ่งกล่องหนึ่งตะกร้าเนี่ยจะมีแค่สาขาเดียวนะครับ ก็คือหนึ่ง route ของเราเนี่ยที่รถที่ออกไปเนี่ยจะไปส่งมากกว่าหนึ่งสาขานะครับ เพราะฉะนั้นเราซอสมาเรียบร้อยแล้วว่าแต่ละแต่ละบาสเกตเนี่ยเรามีแค่หนึ่งสาขาเท่านั้นนะครับ พอมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีทั้งของเล็กทั้งของใหญ่เนาะหลังจากที่ออกมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าจุด loading นะครับ พอโหลดพอถึงจุดนี้ปุ๊บพนักงานนะครับก็จะยก ของเนี่ยขึ้นรถนะครับ โดยเราจะเรียงจาก dealer ที่ถึงก่อนเนี่ยนะครับ เอาไว้หลังสุดนะครับ dealer ที่ ถึงที่หลังสุดจะไว้หน้าสุดเนาะ เพราะว่าเราเราไปส่งเราจะได้แยกออกนะครับ แล้วก็ เอ่ออะไหล่ที่เราส่งไปเนี่ยครับ มันก็จะมี part number ที่ติดอยู่เนาะ แล้วก็มี order number ที่เขาสั่งมาด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัวสติกเกอร์ที่บอกว่าเป็น dealer เจ้าไหนนะครับ อันเนี้ยสำหรับคนขับรถที่เราใช้ในการส่ง เขาแยกว่าเขาจะต้องส่งเจ้าไหนบ้างนะครับ อันเนี้ยก็จะส่งไปที่เอ่อที่ dealer นะครับว่า ของที่เขารับไปเนี่ยถูกหรือเปล่าตะกร้าสีแดงเนี่ยครับเป็นตะกร้าที่เราใช้ในการ reuse นะครับ ก็คือเราจะแพ็คอะไหล่เนี่ยไปให้กับทาง dealer นะครับ พอไปถึง dealer ปุ๊บเขาเขาจัดเก็บปุ๊บเขาก็จะ return กลับมานะครับ เป็นตะกร้าเปล่ากลับมาให้เราใช้ ก็จะวนใช้แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการจัดจัดเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของ part ที่เราจะไม่ต้องให้ชำรุดเสียหายด้วยนะครับ เราก็เลยทำการแยกเป็นกล่องเพื่อง่ายในการโหลดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของการจัดเก็บอะไหล่ชิ้นเล็กนะคะ ซึ่งอะไหล่ชิ้นเล็กของเขาเนี่ยจะมีรวมทั้งหมดถึงหนึ่งล้านชิ้นในนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่จัดอะไหล่แล้วก็จะมีเป็น station เป็นโค้ด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นอะไหล่ชิ้นเล็กนะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ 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 ทุกอย่างจะมีบาร์โค้ดหมดเลยนะคะ ก็คืออะไหล่แท้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ อ่า คือเหมือนกับเขาก็จะทำงานกันทั้งวันเลย แล้วก็ส่งมอบกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเขาจัดแต่งอะไรแล้ว เขาก็จะมานี่รอ ข้ามทางม้าลายน้อยนะคะ ไปเพื่อไปรอ drop นี่ขึ้น อันนี้คือทางม้าลายน้อยของเขานะคะ อ่า นี่ค่ะ ทุกอย่างต้องมีความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีพี่ที่เขาดูแลนะคะ เป็นรอบๆ อันนี้ก็คือจะเป็นรถอะไหล่นะคะ รถส่งอะไหล่น้อย น่ารักมาก ดูสิ เวฟ คือเขาจะวิ่งตลอดเวลานะคะ ในส่วนของการทำงานของเขานะคะ จะทำดึกสุดก็คือทุ่มครึ่ง อันนี้คือการต่อ โอ ที นะคะ ที่พี่เขาบอกเมื่อกี้ ดังนั้นเนี่ย ความการที่แบบเห็นไหมคะว่า อะไรของเขา อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทางโตโยต้าเนี่ยเปิดให้สื่อเข้ามาดูกระบวนการการทำงานของศูนย์อะไหล่ที่นี่นะคะ ที่ศูนย์กระจายอะไหล่ที่ ที พี แคป นะคะ
ก่อนสวัสดีครับผมชื่อพีครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมพาพี่ๆมาดู พื้นที่การจัดเก็บของคลัง TPCAP นะครับผม ครับเอ่อก่อนแรกเลยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น layout layout ของคลังคลังอะไหล่ครับผม เอ่อพื้นที่ของคลังเราเนี่ยมีประมาณ หกหมื่น ตารางเมตร ก็คือพื้นที่เอ่อเป็น ground space สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถ้าแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่การจัดเก็บเนี่ย storage space เนี่ยมีประมาณ หกหมื่นสี่พัน ตารางเมตรก็คือรวมถึงชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ด้วยครับผม แล้วก็ปัจจุบันเรามีการสต็อกอะไหล่อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น part number หรือว่าชนิดนะครับ โดยเราจะแยกประเภท area ของ storage หลักๆก็คือ ประเภทอันแรกก็คืออะไหล่ขนาดเล็กนะครับ จะอยู่ชั้นข้างล่างที่พี่เดินผ่านมาที่พี่ดู robot ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอะไหล่ประเภทน็อตสกรูประเก็นแล้วก็ชั้นสองนะครับ ก็เป็นอะไหล่ขนาดกลาง เช่นท่อยาง สติกเกอร์ แล้วก็บังโคลนสี่ข้อหลักของการจัดเก็บสินค้าเนี่ย ก็จะมีอยู่สี่ข้อครับ คือพื้นที่ปลอดภัยในการทำงาน คุณภาพผลิตภาพ แล้วก็ การใช้ต้นทุนอย่าง
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่วันนี้เนี่ยเราได้สัมผัสของ TPCAP ของ Toyota เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คือศูนย์กระจายอะไหล่หรือศูนย์เก็บอะไหล่ของเขานะคะ ก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจมากมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าซื้อรถ Toyota แล้วไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าอะไหล่หรือว่าการบริการจะช้าหรือว่านานนะคะ เพราะว่านี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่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 นะคะ เราเห็นคุณภาพของเขาแล้วนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วนะคะ วันนี้จอยซี่เนี่ยต้องฝากไว้ด้วยนะคะ กับ INCARS Channel นะคะ แล้วก็ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ incar magazine dot com นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ Toyota นะคะ ที่พามาชม นี่ค่ะคลังอะไหล่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะสำหรับวันนี้ไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ